สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA15 ทาโร่กันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมในปักหลังของเดือนมีนาคม 2565 นะคะ กับเพื่อนๆที่อยู่ใน status ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะไปในทิศทางไหนในปักหลังนี้นะคะ เดท เจ็ดดาบ ราชินีถือคทา The Chariot The Tower The Hierophant The High Priestess Ace of Cups The Temperance และราชาถือเหรียญนะคะ ดูเหมือนว่าชาวธาตุลมนะที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณเนาะ มันเหมือนมันจะเงียบกันไปนะคะ เงียบกันไป เงียบกันไปถึงขั้นจบไม่ได้ติดต่อกันเลยด้วยซ้ำในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะโกรธกันหรืออาจจะมีประเด็นปัญหากันที่ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันเลยค่ะ เดทมันเป็นไพ่ของการเงียบการจบ มันนิ่งกันไปหายกันไปอะค่ะ แต่ว่ามันยังมีไพ่เจ็ดดาบที่มันยังเป็นอารมณ์ที่อยากสืบอยากส่อง อยากรู้ความเป็นไปของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาเนาะ แต่ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่ยังเหมือนยังตามดูตามส่องโซเชียลของเขาอยู่นะคะ ยังอยากรู้ความเป็นไปของเขาอยู่ ดูเหมือนว่าคุณน่าจะจบกันนะคะ คุณเงียบใส่กันอะถ้าไม่จบก็คือเงียบใส่กันไม่ยอมพูดกัน ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีความห่างไกลมาเดทกับ Tower เนี่ย มันไปในทิศทางของชาวธาตุลมที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณอะมันเหมือนมันจบลงไปแล้วอะนะคะ มันจบลงไปแล้วเพราะราชินีถือคทาชาวธาตุลมคุณเป็นแม่ธาตุลมนะคะ ต้องบอกเลยค่ะในบางท่านบางคนเนาะ ทีเนี้ยด้วยความที่คุณเป็นราชินีถือคทาค่ะ คุณเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เราตกอยู่ตรงนั้นนะคะ มันเหมือนเราไร้คุณค่า เราไร้ความหมาย เราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีอะ เหมือนเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดี ให้มันมีค่า แต่ เขาเหมือนไม่มอง มองไม่เห็น หรือแกล้งทำไม่เห็นนะคะ หรือตัวเขาเองอ่ะ เขาไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเราได้ เราพยายามทำดูแลเอาใจใส่ทุกครั้งเนาะ ที่เรามีปัญหากัน เขาก็จะกลับมาง้อ แล้วเราก็จะกลับไปคืนดีกัน ความรักความสัมพันธ์ของเรามันก็เลยยังวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าสุดท้ายปลายทางนะคะ The Hierophant เรื่องดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมที่คุณ status อยู่ใน status ที่ มีความสัมพันธ์ห่างไกลในความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง มีความห่างไกลเข้ามาเกี่ยวข้องและมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ เหมือนคุณกำลังตั้งหลักได้อะค่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าชาวธาตุลมคุณเพิ่งจะตั้งหลักได้และพยายามที่จะ move on ไปข้างหน้า พยายามที่จะเดินไปข้างหน้าหาหนทางใหม่ๆให้กับตัวเอง คุณรู้แหละว่าในความสัมพันธ์นี้มันไม่มีอนาคต แต่ แค่ คุณ อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมาค่อนข้างจะนานเนาะ ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะแยกกันอยู่หรืออยู่คนละที่ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกัน สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยค่ะ แนวโน้มในปักหลังเนี่ยมันกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะเป็นที่ตัวคุณเองนะ อาจจะไม่ได้หมายถึงเขา สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นการที่คุณรู้สึกภูมิใจกับตัวเองที่เรากำลังจะ move on ไปข้างหน้า เรากำลังจะเดินออกมาจากตรงนี้ที่มันไม่ใช่สำหรับเรา ที่ตรงไหนที่มันไม่ใช่สำหรับเราอะเราจะรู้สึกว่ามันอึดอัด แต่ถ้าเราแบบเดินออกมาได้อะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าความพยายามของเราครั้งเนี้ยมันเหมือนถึงจุดสิ้นสุดแล้วอะค่ะ The High Priestess มาทั้ง The Hierophant และ The High Priestess คุณเองอะรู้นะ รู้ถูกรู้ผิดรู้ดีรู้ชั่ว เพียงแต่ว่าในสภาวะหนึ่งนั้นๆนะคะ คุณไม่สามารถ control หัวใจ control จิตใจของตัวคุณเองได้ The High Priestess ด้วยความที่คุณเป็นคนหน้าตาดี อัธยาศัยดี เวลาใครอยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะ เขาก็จะรู้สึกดี รู้สึกมีความสุข คุณอารมณ์เป็นแบบแนว entertain นะ ที่ใครอยู่ด้วยแล้วแบบไม่เคยมีความทุกข์เลยอะ ถึงมีความทุกข์มาเวลามาอยู่ใกล้ๆคุณก็จะได้รับพลังงานดีๆจากคุณไป แล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ต้องบอกเลยค่ะว่า พื้นฐานของคุณนะคุณอาจจะไม่ได้หน้าตาดี แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ ใครอยู่ด้วยแล้วเขาจะรู้สึกชอบ รู้สึกตกหลุมรักคุณแล้วค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าในปักเนี่ยชาวธาตุลมมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณ The Hierophant The High Priestess และ1ถ้วย 1ถ้วยมันจะมีการเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง คุณจะให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ The Temperance โชคชะตาคุณกำลังเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ราชาถือเหรียญ แต่เหตุการณ์ของคุณนะถึงแม้ว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็จริง แต่มันจะเป็นไปอย่างช้าๆ ค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆนะ ราชาถือเหรียญ แต่การเงินคุณจะฟูมากเลยค่ะ ชาวธาตุลม การเงินคุณจะดีมาก ราชาถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย ถ้าบอกในเรื่องการเงินก็10เต็ม10อะนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไปในสู่สิ่งที่ดีขึ้น ความรักอาจจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะ มีโอกาสที่มีความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะ โชคชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนไปแล้ว อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่มันคลุมเครือ มันเหมือนมันถูกเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ราชาถือเหรียญเนี่ย โชคชะตาคุณมันกำลังจะเปลี่ยนไป แต่เปลี่ยนไปแบบช้าๆ ช้าๆ แต่มั่นคงนะ ราชาถือเหรียญ เป็นตัวแทนของความมั่นคงที่กำลังจะเข้ามา ความมีเสน่ห์ ความหน้าตาดี ความอัธยาศัยดีของคุณนะคะ จะดึงดูดคนที่ดีๆเข้ามานะ เดี๋ยวเราดูกันหน่อยค่ะว่าคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยนะคะ คนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยเขาเป็นใครคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าคนใหม่ๆที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเขาเป็นใครคะ The Tower The Emperor เด็กถือเหรียญ คนที่เขาจะเข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนที่ มีอีโก้เป็นของตัวเองเลยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะดุ มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ ชาวธาตุลมคุณจะเจอคนที่มีความ เป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่กำลังจะเข้ามา และคนคนนี้จะเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันไม่ทันตั้งตัว คุณอาจจะเจอเขาแบบไม่ได้คิดเลยอะว่าเราจะได้มาเจอกันนะคะ อาจจะเป็นสถานที่หรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน แต่บอกเลยค่ะว่า เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะ แต่คุณจะเจอเขา แน่ๆ และเป็นคนที่ดุค่อนข้างมีอีโก้ มีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ชาวธาตุลมคุณจะเจอกับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะ เขาเป็นคนยังไงอีกคะ 9 คทา The Wheel of Fortune และ The Star คนคนนี้เขาเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ โชคชะตานำพาคุณมาให้เจอกับเขา โชคชะตานำพาคุณให้เจอกับเขา และในความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนกับมันจะไปในทิศทางที่มันน่าจะดีขึ้น อาจจะเหนื่อยกันในช่วงเริ่มต้นนะคะ 9 คทา มันจะมีความเหนื่อยในการเริ่มต้น 3 ถ้วย 2 ถ้วย และ Justice คนคนนี้อาจจะมาจากสังคมเพื่อนฝูงใหม่ๆของคุณที่คุณได้เข้าไปนะคะ เป็นวงเวียนของเพื่อนใหม่สังคมใหม่ 2 ถ้วยเนี่ย คนคนนี้ ให้คุณเช็คเขานะคะ คนคนนี้ให้คุณเช็คเขาให้ดูดีๆนิดนึงนะคะ 2 ถ้วยมาพร้อมกับ The High Priestess ก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องบอกเลยค่ะว่าชาวธาตุลมแนะนำให้คุณค่อยๆศึกษาดูใจคนคนนี้ไปเนาะ ถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นโชคชะตาใหม่ๆของคุณ เป็นสิ่งที่ดีใหม่ๆกำลังจะเข้ามา 3 ถ้วยเนี่ยมาจากเพื่อนฝูงสังคมแน่ๆ แต่2ถ้วยเนี่ยค่ะ ให้ดูเขาดีๆนิดนึง 2 ถ้วยอยู่ในโชคชะตาเขามาพร้อมกับ The High Priestess สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คนคนนี้เขาอาจจะมีคู่แล้วนะคะ เช็คกันนิดนึง คือมันเหมือนคุณกำลังจะหลุดจากคนเก่าที่มันไม่ชัดเจนไปสู่คนใหม่ แต่คนใหม่ดันกลายเป็นว่าเขาอาจจะมีใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์แล้วค่ะ มาพร้อมกับ7ดาบ มาพร้อมกับ The High Priestess อีก ให้ระวังคนคนนี้เขามีคู่แล้วนะคะ คือการที่คุณจะหลุดจากใครบางคนไปสู่อีกคนนึงมันก็เหมือนคุณแบบยังอยู่ในวงเวียนเก่าๆอะค่ะ เหมือนโลกพยายามเหวี่ยงคุณออกไป แต่ก็เหวี่ยงคุณไปในวงเดิมอีก สังคมใหม่ แต่กลายเป็นมาอยู่ในลูปเดิมมายืนในจุดเดิมๆนะคะ แต่ Justice ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าคุณเช็คดีแล้วเช็คชัวร์แล้วอะค่ะ คุณจะได้คนที่ใช่สำหรับคุณนั่นแหละ คนที่พร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน แต่คนคนนี้จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะ เขาจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูของคุณ ดีไม่ดี ถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งคือ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณที่คุณพยายามตัดใจจากเขาไปก็ได้ค่ะ เพราะว่า3ถ้วยมันเป็นการ return การ return กลับมาอยู่ในจุดเก่ามุมเก่าๆนะ ถ้าสมมติว่าคนที่คุณคบด้วยเขาไม่ชัดเจนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะมีครอบครัวแล้ว 2ถ้วยเนี่ย 2ถ้วย7ดาบ The High Priestess คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนนะ คนคนนี้เขาน่าจะมีคู่ของเขาอยู่แล้ว แล้วเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่อะต้องบอกเลยว่าคู่ดิวของชาวธาตุลมอะเขาเป็นคนที่มีอายุเยอะ น่าจะแก่กว่าคุณหลายปีค่ะ บางท่านก็5ปี10ปีเป็นต้นไป แต่เขาดีกับคุณนะ เขารักคุณมากๆนะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไป ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะ แต่เขาอะเป็นคนที่ไพ่ตัวตนของชาว The Emperor ค่ะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่แข็ง อีโก้สูง อีโก้จัดๆเลยอะค่ะ ไม่ยอมลงง่ายๆเขามีความเป็นผู้นำด้วย ด้วยความที่ The Emperor เขามีความเป็นผู้นำ ดวงเขาเป็นคนใหญ่อะนะคะ หน้าที่การงานเขาน่าจะดีด้วย แล้วก็เหมือนเขาไม่ยอมถอยอะถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเขาสามารถเปลี่ยนตามคุณได้ แต่มันก็ได้แค่ชั่วระยะหนึ่งค่ะ สุดท้ายเขาก็จะหมุนกลับไปเป็นตัวของตัวเองอีก เพราะว่าด้วยพื้นฐานของเขา เขาดวงชะตาเขาเป็น The Emperor อะค่ะ เป็นคนแข็ง เป็นคนมีความเป็นผู้นำอะเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองเนาะ แต่เขาไม่ยอมเสียคุณไปหรอก ถ้าสมมติว่าเป็นคนเก่าอะนะคะ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไป เขายังไม่พร้อมค่ะ เพราะคุณคือคนที่เข้าใจเขาอะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ราชาถือกทา 5เหรียญ 7เหรียญไพ่นี้อยากออกมา The Magician แนวโน้มความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรั้งคุณไว้ เหมือนกับว่าเขาไม่พร้อมที่จะเสียคุณไปอะนะคะ 5เหรียญนะเป็นความรู้สึกที่คุณกับเขาถ้าตอนนี้ห่างกันอยู่ เงียบกันอยู่ไม่คุยกันนะคะ เขาน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเขาไม่พร้อมที่จะเสียคุณไป เขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง take action ดึงรั้งให้คุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ 7เหรียญเนี่ย เขาคิดว่าสิ่งดีๆที่เขาพยายามเคยทำให้คุณนะคะ มันน่าจะเป็นพลังงานบวกหรือเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีๆกับเขาบ้างนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Strength 3 ดาบ 6 คทา ดูเหมือนว่าต้องบอกอย่างนี้นะ ดูเหมือนว่าความแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นี้อะค่ะ 6 คทาเนี่ยมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะในความสัมพันธ์นี้ 6 คทาชัยชนะ Victory แต่ก็ยังมีความอึดอัดอยู่ 3 ดาบความอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ Strength คุณน่าจะเป็นคนที่ควบคุมเขาได้ แต่ ถึงแม้คุณจะชนะก็ตาม แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกอึดอัดอยู่ เหมือนคุณพยายามที่จะเดินออกจากตรงนี้ไปนะคะ ทั้งๆที่คุณก็รู้แล้วว่า เขาไม่ใช่ เขามีคู่ เขามีดีลของเขาอยู่แล้ว เขามี commitment ของเขาอยู่แล้วค่ะ พอคุณตั้งใจจะ move on อยากจะเดินออกมา เพราะคุณอึดอัดไม่ไหวกับจุดตรงนี้แล้ว เหมือนคุณหาหนทางใหม่ๆสำหรับคุณเจอค่ะ พอคุณจะเดินออกมา The Magician กับ ราชา ถือคทา เขาก็จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อดึงรั้งคุณไว้ เขาไม่พร้อมที่จะสูญเสียคุณไป คุณคือคนที่มีค่าต่อจิตใจเขาอะค่ะ เขาไม่พร้อม เขาไม่พร้อมจริงๆ เขาอยากจะบอกแบบนี้ว่าเขาไม่พร้อมสูญเสียคุณไป 3 ดาบเนี่ย คุณและเขาก็รู้สึกอึดอัดไม่แพ้กัน แต่เขายอมอ่อนให้คุณ เพื่อให้คุณกลับไป แต่พอคุณกลับไปด้วยดวงชะตาเขาเป็น The Emperor เขาก็จะยอมคุณได้แค่พักเดียวค่ะ สุดท้ายเขาก็จะกลับมาเป็นตัวของตัวคุณเอง ตัวของเขาเองอีกด้วย คือเหมือนต่างคนต่างมีอีโก้ในมุมของตัวเองนะ แต่เขาอะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณแน่นอน แล้วก็ ถามว่าคนคนนี้สามารถ support คุณได้ไหม เขา support คุณได้ เขาอาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้นะคะ คนคนนี้ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมเหมือนกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวสิงห์ก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นได้ทุกธาตุนะคะ ไม่ได้โฟกัส ไม่ได้ fix นะ ขอดูไพ่แนะนำหน่อยค่ะ Ace of Swords The Fool 8ถ้วย คุณถึงแม้ว่าคุณน่ะอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ 8ถ้วยเป็นความรู้สึกที่อยากจะหลุด อยากจะจบจากความสัมพันธ์ตรงนี้ที่มันแสนจะอึดอัดเหลือเกิน The Fool เนี่ยคุณพร้อมที่จะ move on ไปข้างหน้าและไม่ว่าข้างหน้าเนี่ยจะเจอคนใหม่ไหม จะเจอใครที่ใช่กว่าไหม คุณพร้อมที่จะมุ่งไปข้างหน้าค่ะ 1ดาบคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไป แต่เมื่อคุณจะเดินจากไปอะค่ะ เขาก็จะกลับมาทำให้คุณวนกลับลำมาอีกอะนะคะ มันยังมีความรักอยู่ข้างในใจอะนะคะ เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ คนคนนี้เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวง แล้วก็8ดาบ เก็บความรู้สึกเก่ง แต่ก็อึดอัดไม่บอกคุณนะคะ ทั้งรักทั้งหึงทั้งหวง แต่ก็ไม่บอกคุณ และอยากจะเก็บคุณไว้ เขาไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้นะ บอกเลย ถึงแม้ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้คุณเงียบใส่กันไม่คุยกันนะคะ ถ้าในมุมมองของความเป็นจริงนะ ถ้าคุณจบกันไปไม่ได้คุยกันมาสักพักแล้วอะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาหากันอีก คนใหม่ของคุณมันจะกลายเป็นคนเก่าที่วนกลับมาจากกันไปไม่ได้อะ มันเหมือนโชคชะตามันยังไม่ไปจากกันนะคะ ถึงแม้คุณจบจากคนคนนี้ไป คุณไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ บอกเลยว่าความรักครั้งใหม่ของคุณก็จะยังเหมือนเดิมยังเป็นลูปเดิมเป็นแบบนี้อยู่อะนะคะ เหมือนโลกเหวี่ยงคุณให้มาเจอกับวงเวียนแบบนี้ตลอดเลย ขอดูความรู้สึกลึกๆของคุณที่มีให้กับเขาหน่อยค่ะ Justice คุณอยากได้ความรักความยุติธรรมจากเขา 7 เหรียญน่ะ คุณทุ่มเทให้เขามาตลอดเวลาที่คุณคบกัน The Moon คุณรู้สึกอึดอัดนะ ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมตอนเนี้ย คุณรู้สึกอึดอัด ถ้าคุณไม่ได้คุยกันน่ะ มันจะยิ่งรู้สึกอึดอัดมากๆ เหมือนอยากคุยแต่ก็ไม่พร้อมที่จะคุย พอไม่คุยจริงๆก็รู้สึกอยากให้เขาติดต่อกลับมา มันเป็นความรู้สึกดึงกันไปดึงกันมา อยากจะคุยแต่ก็ไม่อยากคุย The Hermit ตอนนี้คุณเงียบนะ คุณนิ่งอยู่คนเดียว 8ถ้วย ดูเหมือนชาวธาตุลมคุณน่าจะเป็นคนที่เลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า พร้อมที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่ move on ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองว่าฉันไปได้แน่ครั้งเนี้ย ฉันจะไม่หันกลับมาอีกแล้วนะคะ แต่ในความตั้งใจของคุณนะมันมีความเงียบอยู่ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณปลีกวิเวกอยู่คนเดียวมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ คุณปิดกั้นตัวเอง คุณบล็อกเขา คุณบล็อกคุณตัวคุณเองด้วย ไม่พูดกับใคร เก็บเงียบตัวคนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมกับเขาหน่อยค่ะ Strength ราชินีถือดาบ คุณตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ The Hangman เหมือนคุณกำลังตัดสินใจได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง พร้อมที่จะเหมือนคุณอยากให้โอกาสตัวเองมากๆนะคะ และคุณเนี่ยยอมรับความเป็นจริง The Hangman เหมือนคิดไตร่ตรองทบทวนมาดีแล้ว แล้วก็เหมือนกำลังยอมรับสถานการณ์นี้ บางท่านบางคนคุณจะรู้สึกว่า ถ้าในเมื่อชีวิตเรามันจะเป็นแบบนี้ ก็ยอมรับความจริงกับมันละกัน อยู่กับมันให้ได้อะค่ะ ถ้าเขามาก็แค่คุยกัน อาจจะเริ่มต้นจากสถานะเพื่อนไปก่อน Strength เนี่ย คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะ ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมคุณเข้มแข็งนะ ราชินีถือดาบขึ้นมา คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองด้วย ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองด้วยสำหรับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อัศวินถือดาบ 3 ดาบ และ The Empress เนี่ยคุณเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วนะสำหรับชาวธาตุลม คุณเจ็บปวดกับความรักสามเศร้านี้มานาน คุณเจ็บปวดที่ต้องอยู่แบบนี้มานาน บางครั้งคุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่รู้ใจตัวเองอะนะคะ อัศวินถือดาบเนี่ย คือเหมือนคุณเริ่มมีความสับสนในตัวเองอะในความสับสนนั้นน่ะหนึ่งเลยคุณอยากจะ move on อยากจะเดินออก เพราะคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณไม่อยากเอาตัวเองมาจมปักอยู่กับตรงนี้ เรารู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอะค่ะ อยากรักตัวเองให้มากกว่านี้ แต่อัศวินถือดาบเป็นความรู้สึกว่าเหมือนขึ้นง่ายลงง่ายอะค่ะ พอคุณไปรับรู้เรื่องอะไรมา คุณก็พร้อมที่จะเดินออก แต่พอเขามาปุ๊บคุณก็เหมือนแบบอะยอมกลับไปดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยเป็นความรู้สึกคือแบบขึ้นสุดลงสุดของคุณนะ บางท่านบางคนคุณมีความไม่แน่ใจในตัวเอง แต่คุณแค่รู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้ ราชาถือคทา 6 ดาบ และ Princess of Wands คุณอยากให้โอกาสตัวเองนะคะ ครั้งนี้ดูเหมือนชาวธาตุลมคุณอยากให้โอกาสตัวเอง ถ้าคุณเงียบมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ 6 ดาบออกมาบอกว่าสภาพจิตใจคุณอ่ะดีขึ้นพอสมควร คุณพร้อมที่จะ move on พร้อมที่จะให้โอกาสตัวเองได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ ถึงแม้ว่าในความรู้สึกลึกๆ คุณยังรักเขาอยู่ ยังอยากมีเขาแหละ ยังอยากกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ แต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในอดีตอะค่ะ คุณพร้อมที่จะ move on ไปเจออะไรใหม่ๆข้างหน้านะคะ ขอดูบทสรุปฝั่งชาวธาตุลมหน่อยค่ะ 8 คทา 8 เหรียญ และ 3 เหรียญ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสาร อาจจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันค่ะ เนี่ย 3 เหรียญอะ มันจะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกัน แต่หมายถึงว่าได้แค่การเริ่มต้นเท่านั้น เพราะว่า3เหรียญมันไม่ได้แบบ มันยังไม่มีความรู้สึกเข้ามาค่ะ มันมีแค่การพูดคุยปรับอารมณ์ปรับความเข้าใจกันเท่านั้นเอง เขาอาจจะกลับเข้ามาในมุมมองของเพื่อน ค่อยๆเปิดทางเข้ามาหาคุณ แต่คุณอาจจะให้สถานะกับเขาแค่เพื่อน เพราะเหมือนใจคุณเองอะค่ะ คุณอยากเจอคนใหม่ที่มันใช่มากกว่านี้ เจอคนที่พร้อมจะเดินหน้าไปด้วยกันนะคะ คุณเริ่มรู้สึกท้ออะ ต้องบอกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle แนะนำเพื่อนๆชาวธาตุลมหน่อยค่ะ Healing Family Issue ตอนนี้ชาวธาตุลมคุณอาจจะต้องการความรักความเข้าใจจากครอบครัว หรืออาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องก็ได้นะคะ ที่ พูดคุยกันได้ในทุกๆเรื่อง ปรับเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันได้นะคะ Reconciliation ใครคนนั้นของคุณที่คุณรอคอยเขาอยู่ที่เป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตคุณกำลังจะได้เจอเขาแล้วนะคะ It's easy for you to love ความรักครั้งนี้ค่ะ มันปลอดภัยสำหรับคุณที่จะรัก อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ เปิดใจแล้วก็รับพลังงานดีๆเข้านะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะ ขอดูไพ่ Oracle หน่อยค่ะ When I am connect to my joyfully presented I am attract support from universe คือ universe อะกำลังทำให้คุณได้เติบโต มันจะมีแรงดึงดูดคนดีๆ กลับเข้ามาในชีวิตนะ เมื่อคุณเชื่อมต่อหรือเมื่อคุณเหมือนแบบเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองอะค่ะ คุณจะได้พลังงานบวกๆ พลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะ Universe กำลังบอกคุณว่า ณ ตอนนี้ค่ะ คุณไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องมีความกลัวอะไร อยู่กับปัจจุบัน สนุกกับปัจจุบันก็พอค่ะ เดี๋ยว support เนี่ย ในส่วนของ support เนี่ย Universe จะดึงพลังงาน ดึงคนดีๆเข้ามาหาคุณเอง ไม่ต้องกลัวนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุลมก็ขอจบความสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ